สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามน้องเศรษฐีพารวยทุกผู้ทุกคนครับ มาตามนัดครับพี่น้อง มื้อนี้น้องเศรษฐี ผ่านรอบครับ ก่อนอื่นนะครับพี่น้องนะครับ ผมขอ เว้าถึงนะครับ อาการเป็นสัดของงัวให้ฟังก่อนนะพี่น้องนะครับ พอเป็นแนวทางพอเป็นประโยชน์นะครับ ในการ ที่พี่น้องนะครับ จะได้ไปสังเกตงัวเจ้าของนะครับสำหรับผู้ ที่เลี้ยงใหม่นะครับ ผู้ที่เลี้ยงใหม่ผู้ที่บ่ทันฮู้ว่างัวเป็นสัดเป็นแบบใดนะครับ อาการของงัวเป็นสัดพี่น้อง มีประมาณนี้ครับพี่น้องหนึ่งนะครับ เป็นสัดปกติทั่วไปนะครับ อาการเป็นสัดเป็นปกติทั่วไป เป็นปกติทั่วไปหมายถึงหยังนะครับ อาการเป็นสัดปกติทั่วไปก็คือ อวัยวะเพศบวมแดงครับผม นะครับ มีน้ำเมือกออกนะครับ แล้วก็มีการฮ้องฮ้อนกระวนกระวายนะครับบ่อยู่นิ่งนะครับ ปีนป่ายตัวอื่นนะครับผม น้ำบ่กินหญ้าบ่กินนะครับ อันนี้คืออาการเป็นสัดปกตินะครับ ที่เฮาสามารถรู้เห็นกันทั่วไปนะครับ จะเป็นงัวสาวก็ตามบ่แม่นงัวสาวก็ตามนะครับ เป็นสัดปกติแบบนี้ครับ แล้วอีกต่อมาครับผมสอง เป็นสัดเงียบ <coughs> การเป็นสัดเงียบนี่ก็คือ เพิ่นบ่ฮ้องบ่ฮ้นบ่กระวนบ่กระวายนะครับ บ่ปีนป่ายตัวอื่นนะครับ กินน้ำกินหญ้าปกตินะครับ แต่นะครับ น้ำเมือกเพิ่นออก นะครับ น้ำเมือกเพิ่นออก อวัยวะเพิ่นแดงนะครับ อวัยวะเพิ่นบวมนะครับ น้ำเมือกออกนะครับ แต่อาการอย่างอื่นบ่มีนะครับบ่ฮ้องบ่ฮ้นบ่กระวนกระวายนะครับ กินน้ำกินหญ้าปกตินะครับบ่ปีนป่ายตัวอื่น นี่คือเป็นสัดเงียบครับพี่น้อง และอีก ข้อที่3ครับผม เป็นสัดเหย้า เป็นสัดเหย้าเป็นแบบใด พี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่างัวเป็นสัดนี่ โดยมากนี่เป็นมื้อเดียวครับพี่น้องนะ เป็นสัดนี่เป็นโดยมากนี่เป็นมื้อเดียวนะครับ แต่สำหรับบางตัวบัดนี้ เป็น3มื้อ4มื้อก็มีครับพี่น้อง อาการของเพิ่นเป็นแบบใดครับ อาการเป็นสัดเหย้าของเพิ่นก็คือ เพิ่นฮ้องครับผม ถ้าเพิ่นฮ้องนี่เพิ่นจะฮ้องติดต่อกัน2มื้อ3มื้อ4มื้อก็มีครับพี่น้อง นี่คืออาการเป็นสัดเหย้านะครับ หรือถ้าน้ำเมือกเพิ่นออก น้ำเมือกเพิ่นออกก็จะออก3มื้อ4มื้อติดต่อกันนะครับ นี่คือการเป็นสัดเหย้านะครับ แล้วบัดนี้ หลังจากที่เฮาฮู้อาการเป็นสัด <coughs> ของงัวแล้วนะครับ ต่อไปการผสม เฮาจะผสมแบบใดนะครับเฮาจะผสมเวลาใดนะครับ หลังจากที่เฮา รู้อาการเป็นสัดของงัวแล้ว เวลาที่เฮาจะผสมพี่น้องนะครับ หลังจากที่งัวเพิ่นแสดงอาการนะครับฮ้องฮ้นกระวนกระวายนะครับหญ้าบ่กินน้ำบ่กินนะครับอวัยวะเพศบวมแดงนะครับมีน้ำเมือกออก ปีนป่ายตัวอื่นนะครับ อันนี้คือข้อสังเกต ถ้าเฮาจะผสมบัดนี้พี่น้องนะครับ ผสมพ่อพันธุ์ หลังจากที่เพิ่นแสดงอาการมาเนี่ย แล้วบัดนี้เพิ่นปีนป่ายตัวอื่น หรือเพิ่นให้ตัวอื่นปีนป่ายเพิ่นนะครับ โดยที่ตัวอื่นปีนป่ายเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่แล่นหนีเพิ่นบ่ตกใจว่าซั่นเถาะเพิ่นยืนให้เขา ขึ้นขี่ขึ้นโค้มเพิ่นนะครับ บางตัวก็จนสิล้มสิเซไปพุ่นนะพี่น้องนะ นั่นคืออาการยืนนิ่งครับผมอาการยืนนิ่งถ้าเฮาจะผสมพ่อพันธุ์นะครับ ก็สามารถที่จะไปเอามาผสมได้นะครับ สำหรับผสมสดผสมพ่อพันธุ์นะครับผม ส่วนการผสมเทียม นะครับถ้าเฮาจะผสมเทียมนะครับ ต้องรอให้อาการเพิ่นนี่สงบพี่น้องนะรอให้อาการเดี๋ยวว่าเพิ่นฮ้องฮ้นกระวนกระวายนี่แหละนะครับให้อาการเพิ่นปกติก่อน ให้ไข้เพิ่นตกดีๆก่อนให้อาการเพิ่นเย็นลงก่อนว่าซั่นเถาะนะครับ อย่างน้อยนะครับเฮานับจากเวลาที่เพิ่นนิ่งเนี่ยนะครับ ไปนะครับอย่างน้อย 10 ชั่วโมงขึ้นแล้วพี่น้องเอาที่แน่นอนก็คือว่าเอาตั้งแต่8ถึง14 ชั่วโมงนะครับ8ถึง14 ชั่วโมงนะครับนับจากหลังจากที่เพิ่นยืนนิ่งเนี่ยให้เราเห็นเนี่ยนะครับ เฮาจังผสมนะครับ8ถึง14 ชั่วโมงนะครับจังผสมเทียมนี่คือการผสมครับผม นะครับ แล้วผมขอ เข้ามาพูด ถึงน้องเศรษฐีต่อพี่น้อง <coughs> น้องเศรษฐีนี่นะครับ เพิ่นอาการเป็นสัดเพิ่นนะครับเพิ่นฮ้องนะครับเพิ่นฮ้องเพิ่นห้นเพิ่นกระวนกระวายนะครับ หญ้าบ่กินน้ำบ่กินนะครับ ทั้งรอบแรกรอบสองนะครับรอบแล้วก็รอบที่3นะครับ อาการเป็นสัดของเพิ่นนะครับผม แล้วบัดนี้นะครับ หลังจากที่ผม นะครับหลังจากที่นี่แหละเพิ่นกลับสัตว์ในรอบที่3ผมก็ได้ นะครับให้ ฟาร์มเขามาผสมพ่อพันธุ์นะครับผมเปลี่ยนจากการผสมเทียมมาเป็นการผสมโตนะครับผสมพ่อพันธุ์ หลังจากที่ ผสมแล้วนะครับ อาการเพิ่นมีแบบใดแน่เพิ่นเป็นแบบใดแน่นะครับผม21มื้อที่ผมเฝ้าสังเกตอาการครับพี่น้อง อาการ ทั่วไปนะครับหลังจากที่ผสมแล้วนะครับ ในมื้อที่2มีน้ำเมือกออกครับผมมีน้ำเมือกออกซึ่งน้ำเมือกนะเป็นธรรมดาแล้วครับพี่น้องนะครับเป็นการขับของเสียนะครับออกจากรังไข่เพิ่นออกจาก มดลูกเพิ่นนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่น้องเศรษฐีนี่ ผมต้องบอกอย่างซี่ว่า มื้อที่ผสมสดผสมพ่อพันธุ์นะครับผม เพิ่นผสม2ตัวนะครับ ผสม2ตัวจังไดหมายถึงว่าพ่อพันธุ์ตัวแรกขึ้นแล้วนะครับผสมแล้วก็เอาพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งมาผสมทับซ้อนอีกนะครับ แต่การผสมงัวนี่พี่น้อง ถ้าเพิ่นจะติดนี่ผสมเทื่อเดียวก็ติดนะครับผสมตัวเดียวก็ติดบ่ต้องผสมหลายตัวนะครับแต่ก็ เพิ่นก็ผสมให้ซื่อๆนะครับผม เพราะว่า ได้ผสมกับเพิ่นมาโดนนะครับเพิ่นก็เลยผสมเอาใจลูกค้าว่าซั่นเถาะ หลังจากที่ผสมพี่น้องมานี่ อาการที่แสดงออกนะครับน้ำเมือกเพิ่นไหลในวันที่2นะครับน้ำเมือกออก แต่น้ำเมือกเพิ่นนี่เพิ่นจะออก ตอนกลางคืนนะครับผม ตอนเช้าจังสิเห็นว่ามีห้อยติดอยู่ก้นเพิ่นนะครับอยู่หางเพิ่นว่ามีเมือกออกนะครับ น้ำเมือกเพิ่นออกหลังจากผสมแล้วนะครับประมาณ4เทื่อพี่น้องนะครับ เป็นเพราะว่า พ่อพันธุ์2ตัวเนาะครับเนาะ ฉีดน้ำ เชื้อเข้าไปในมดลูกเพิ่นนะ มันมีปริมาณหลายนะครับการขับของเสียก็ขับออกมาหลายเทื่อว่าซั่นเนาะนะ ขับออกมาน้ำเมือกออกมาก็3-4เทื่อครับพี่น้องนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับผม แต่ในครั้งสุดท้ายนะครับในครั้งสุดท้ายที่น้ำเมือกเพิ่นออก น้ำเมือกเพิ่นออกในวันที่20นะครับ น้ำเมือกเพิ่นออก แต่เป็นน้ำเมือกขาวครับพี่น้องเป็นน้ำเมือกขาวบ่แม่นน้ำเมือกใสนะครับถ้าน้ำเมือกงัวเป็นสัดนะครับพี่น้องมันจะเป็นสีใสนะครับ สีใสคือไข่เนี่ยพี่น้องคือไข่นะครับมัน จะหนืดนะถ้าเป็นงัวเป็นสัดน้ำเมือกเพิ่นจะใสหนืดนะครับพี่น้องแต่น้ำเมือกที่เพิ่นออกในวันที่20นะครับผม เป็นน้ำเมือกสีขาว นะครับ ขาวเข้มขาวขุ่นซั่นเถาะนะครับบ่ใสนะครับเป็นเมือกแต่บ่ใสแต่เป็นสีขาวสีขุ่นๆนะครับ สำหรับเมือกที่ออกในวันที่20ครับพี่น้องนะครับซึ่งเมือกแบบนี้นะครับ จากที่ผมเลี้ยงมานะครับผมหลายโตนะครับ บ่ได้เข้าข้างเจ้าของพี่น้องบ่ได้ปลอบใจเจ้าของว่าเพิ่นจะติดนะครับแต่เท่าที่สังเกตมานะครับเมือกที่ออกมาสีขาว สีขาวขุ่นขาวเข้มเนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์การติดสูงนะครับ สำหรับผมเด้อสำหรับผมสำหรับงัวผมนะครับ และบัดนี้นะครับ <coughs> อาการอย่างอื่นนะครับที่แสดงออกให้เห็นนะครับผม อวัยวะเพศเพิ่นพี่น้อง นะครับอวัยวะเพศเพิ่น หดลงพี่น้องหดลง หดหดหดหน่อยลงนะครับแหลมลงนะสั่นลงเห็นบ่ อวัยวะเพศเพิ่นจะหดลงนะครับแห้งลงเหี่ยวลงนะ นี่คือลักษณะภายนอกที่เห็นนะครับผม แล้วก็ กินหญ้านะครับกินหญ้าดี แต่ถ้าพูดถึงกินหญ้านี่เพิ่นก็กินดีปกติอยู่นะครับ กินดีอยู่ แต่น้ำนี่เพิ่นกินหลายขึ้นนะครับ พี่น้อง กินน้ำหลายขึ้น แล้วก็เยี่ยวหลายขึ้นนะครับ เยี่ยวดุว่าซั่นเนาะเยี่ยวดุ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หางเพิ่นนี่ หางเพิ่นจะบ่ปิดดีว่าซั่นเนาะบ่ปิดดีบ่ปิดอวัยวะเพศเพิ่น ซึ่งในกรณีหางบ่ปิดอวัยวะเพศนี่ เชื่อถือบ่ค่อยได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับบางตัวแต่บ่ปิดอวัยวะเพศกะบ่ กะติดก็มีนะครับ ที่บ่ปิดก็บ่ปิด ติดก็มีนะครับ ปิดบ่ติดก็มีนะครับ ซึ่งก็ บ่เป็นที่ ยุติว่าบ่ปิดอวัยวะเพศนี่ต้องติดบ่ 100% ครับ แต่อีกอย่างหนึ่งบัดนี้ หางเพิ่นจะเอามาพาดไว้ทั้งข้างเด้ <laughs> หางเพิ่นจะงอพี่น้อง โค้งๆนะเอามาพาดไว้ทั้งข้าง อันนี้ก็เป็นอาการที่แสดงให้เห็นนะครับ หลังจากที่ ผสมผ่านรอบ ในรอบที่3นะครับ ซึ่งในรอบแรกรอบ2บ่แสดงอาการแบบนี้นะครับ ผมบ่แสดงอาการแบบนี้นะครับสำหรับสีสันเพิ่นนะครับ ผม ก็ถือว่า ในสายตาผมเนาะอยู่กับเพิ่นทุกมื้อนะ ก็สิถือว่าปกติอยู่นะครับ สีสันก็ถือว่ายัง ปกติอยู่นะครับ ยังปกติอยู่สีเหลื่อมขึ้นบ่สีมั่นขึ้นบ่ก็สีต่างๆแน่ครับผมสีต่างๆขึ้นแน่จักหน่อยนะครับ อ้วนๆแน่นะครับหนาๆแน่นะครับ นี่คืออาการคร่าวๆครับพี่น้องนะครับ ที่เพิ่น เป็นสัดแล้วก็ได้ทำการผสมผ่านมานะครับ3รอบนะครับ โดย2รอบแรกเป็นการผสมเทียมนะครับบ่ติดนะครับผม แล้วก็รอบที่3เป็นการผสมพ่อพันธุ์นะครับ เป็นการผสมสดนะครับ ซึ่งการผสมสดนะครับผ่านรอบมาแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ผ่านรอบมาแล้วอาการก็ตามที่ผม บอกสู่พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนะครับ ผม เพราะฉะนั้นนะครับ การสังเกตงัวเฮานะครับ ว่าเป็นสัดหรือบ่เป็นสัดหรือว่าเป็นสัดแล้วนะครับ เป็นสัดแบบใดนะครับ สำคัญครับพี่น้อง สำคัญ ถ้าเฮาบ่ใส่ใจ นะครับ ถ้าเฮาบ่ใส่ใจปล่อยปละละเลยเนี่ยแล้วแต่เพิ่นสิขึ้นแล้วแต่เพิ่นสิลงนะครับแล้วแต่เพิ่น สิแสดงอาการนะครับฮู้ก็ฮู้บ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังจังซั่น มันเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเสียเวลาเฮาเสียเวลา เพราะว่าหยัง รอบการเป็นสัดของงัวพี่น้อง21มื้อโดยประมาณนะครับ รอบการเป็นสัดของงัวถ้าเพิ่นเป็นสัดรอบนี้นะครับเฮาปล่อยผ่านไปเฮาบ่สังเกตเฮาบ่ฮู้นะครับเฮาบ่ใส่ใจ มันก็ต้องไปรออีก21มื้อนะครับ การเสียเวลาครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงงัวนะครับต้องใส่ใจหลายๆเลยล่ะพี่น้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ว่าเพิ่นเป็นสัดช่วงใดเป็นเวลาใดนะครับเฮาจะผสมเวลาใดนะครับ นี่สำคัญครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาบ่ใส่ใจนี่มันจะเสียเวลานะครับ นี่คืออาการ <coughs> โดยคร่าวๆนะครับ ผมที่ผมเอามาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับสำหรับอาการ เป็นสัตว์ของน้องเศรษฐีนะครับแล้วก็ผสมพันธุ์มานะครับผม ว่ามีอาการแบบใดลักษณะแบบใดให้สังเกตนะครับผมตามที่ผมว่ามานี่คืออาการของน้องเศรษฐีนะครับซึ่งจะตรงกับงัวของพ่อแม่พี่น้องบ่นั่นครับ ลองเอาไปเทียบเคียงเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องนะครับลองเอาไปเทียบเคียงเบิ่งนะครับว่าที่ผม บอกมานี่งัวพ่อแม่พี่น้องเป็นแบบนี้บ่นะครับผม นะครับถ้ามีข้อสงสัยอีหยังกัน สอบถามเข้ามาได้ครับพี่น้องนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมภูมิปัญญานะครับเล็กๆน้อยๆการสังเกตนะครับเพราะเป็นแนวทางนะครับในการเลี้ยงงัวเฮานะครับ เพื่อจะได้บ่เสียเวลาเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ในการที่จะ เฝ้าสังเกตอาการงัวเจ้าของนะครับผม ว่าเป็นจังไดแน่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ครับผมกดติดตามให้ช่องน้อยๆผมแน่ครับผมน้องเศรษฐีพารวยครับผม ถ้าผมมี คลิปดีๆนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยงงัวกับผมก็จะได้นำมานะครับถ่ายทอดนะครับ มาเว้าสู่ฟังนะครับให้พี่น้องได้ไปเป็น แนวทางนะครับในการสังเกตงัวเจ้าของนะครับว่าเป็นแบบใดแบบใดแน่นะครับผมสองนะครับหลังจากผ่านรอบนี้ไปแล้วผมก็จะพามาเบิ่งอีกนะครับสำหรับน้องเศรษฐีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ